แสนชุ่มฉ่ำของฉันเดี๋ยวนี้ มันดูน่ากินเป็นสองเท่า เจ๋งจัง อืม ฉันคิดถูก เป็นการผสมความหวานที่ลงตัว เอาล่ะ ฉันมีไอเดียดีๆแล้ว ฉันจะทำน้ำแตงโมปั่น น่าสนใจนะ ฉันก็คิดเหมือนกันแหละ ฉันไม่เคยลองน้ำแตงโมมาก่อน หวังว่าจะถูกใจฉัน เหมือนกับแตงโมเคลือบช็อกโกแลตนะ อืม กลิ่นหอมจังเลย อยากลองเร็วๆแล้ว เจ๋ง แต่ว่าต้องเติมช็อกโกแลตลงไปด้วย มันสวยมาก อืม กลิ่นก็หอม ใช่แล้ว ใส่ช็อกโกแลต โอ้ ดีจัง สุดยอดไปเลย นี่มันสวยมากแล้วก็อร่อยด้วย เอาล่ะ มาลองกันเถอะ อืม วิเศษไปเลย